สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเป็นเมนูผัดพริกหยวกหมูเด้งนะคะ เราก็จะซื้อหมูเด้งเป็นถุงแบบนี้แล้วเราก็เอามาลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ ให้สุกพอประมาณนะคะ ก็จะมีกระเทียม หอมหัวใหญ่พริกหยวกแล้วก็เห็ดฟางนะคะ เดี๋ยวเครื่องปรุงเราไปดูตอนผัดกันเลยนะคะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวให้หอมเหลืองหอมนะคะ พอเหลืองหอมเราก็จะใส่หมูเด้งเลยนะคะ ไปผัด ผัดไปสักพักเราก็จะใส่เห็ดฟางก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำที่เราเอาไปลวกหมูเด้งไว้นะคะ พอเดือดเราก็จะใส่น้ำมันหอย เติมเล็กน้อยพอนะคะ เพราะน้ำที่เราไปลวกเขาก็มีความเค็มจากหมูที่เราลวกไว้แล้ว ซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยซอสภูเขา น้ำตาลเราจะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเห็ดหอม เพราะว่าหัวหอมเขาจะหอมใหญ่นะคะ หัวหอมใหญ่เขาจะหวานนะคะ พอผัดได้ที่ปรุงรสชิมรสได้ที่เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่กับพริกหยวกเลยนะคะ บางคนก็จะใช้ไก่ใช้หมูชิ้นนะคะ วันนี้เราก็ขอเปลี่ยนลองมาใช้เป็นหมูเด้งดูนะคะ ก็ชิมรสปรุงรสเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะขอเติมน้ำปลาสักนิดนึงนะคะ เอากลิ่นความหอมของน้ำปลานะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ผัดพริกหยวกหมูเด้งนะคะ เมนูนี้น่าจะเหมาะกับเด็กๆนะคะ ชอบ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ทักทายได้นะคะ สวัสดีค่ะ